สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูจิ้งหรีดกำลังเริ่มฟักนะคะ ตัวที่เพิ่งออกจากไข่ก็จะเป็นตัวขาวๆอ่ะเพื่อนๆ พอสักพักหนึ่งเริ่มแข็งแรงก็จะกลายเป็นตัวสีดำ ตัวเล็กมากค่ะ คล้ายๆกับมดดำ ฉะนั้นใครที่ใช้บ่อตะข่าย ระวังมุดหนีนะคะ แล้วไม่มุดตัวเดียวด้วยนะ มุดกันเกือบหมดบ่อก็มีค่ะ เผลอๆหมดทั้งบ่อก็มีให้ระวังในช่วงเล็กนะคะ ตอนนี้การอนุบาลจิ้งหรีดกับจิ้งโก่งของน้านิดจะเปลี่ยนไป วิธีเดิมเราจะเลี้ยงแผงไข่ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะเจอปัญหาในเรื่องของตัวหนอนขนระบาด แล้วแม่หนอนขนเนี่ยบินไปมาได้ ถ้าเกิดเราเลี้ยงแผงไข่เต็มเนี่ยเป็นรังให้เขาอย่างดีเลยค่ะ ฉะนั้นเราจะอิงแค่ผนังพอ แล้วก็คอยดูแล ถ้าเกิดมีแม่หนอนเราก็กำจัดทิ้งแบบเนี้ย การลดการระบาดมันจะทำได้ดีกว่าวิธีอื่นนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแมลงจะกัดกันตาย เนื่องจากตอนเล็กเขายังไม่มีปัญหาในเรื่องของการกัดกันกินกันเท่าไหร่ แล้วการโรยอาหารเป็นจุดเป็นจุดแบบเนี้ย มันจะช่วยทำให้เขาเข้าถึงแหล่งอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่เคยผ่านการเลี้ยงมาก่อนเลย หรือไม่เคยดูคลิปในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดกับจิ้งโก่งเลย ศึกษาได้ค่ะ ไข่จิ้งหรีดกับจิ้งโก่ง เวลาที่เราลองเราจะใช้ผสมกับขุยมะพร้าวนะ ฉะนั้นบางท่านที่ถามว่าขายไข่ขีดเท่าไหร่ ชั่งไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเม็ดเล็กมากนะ แต่ว่าในวงการแมลงเขาจะซื้อขายกันเป็นขันหรือเป็นถาดนะ บ่อนึงเนี่ย บ่อที่เห็นเนี่ยใส่ประมาณ สี่ถึงห้า ถาด สี่ถึงห้า ขันนะคะ อยู่ประมาณนี้ ถาดเล็กๆก็คือถาดให้น้ำค่ะ ถาดกลมเนี่ยเป็นถาดขุยรังไข่ เราจะไม่เติมน้ำในถาดกลมใหญ่ เนื่องจากเราจะให้ตัวเล็กไต่ออกมานะ แล้วก็เก็บขุยรังไข่เนี่ยทิ้งไป ถาดเล็กเป็นถาดให้น้ำ เราจะคอยเปลี่ยนแล้วคอยทำความสะอาดนะ จิ้งหรีดจะให้แค่หัวอาหารค่ะ ยังไม่ได้ให้พืชผักทันที ลองดูวิธี